สวัสดีครับ เสียงแหบเอาใหม่เอาใหม่พี่เอาสวัสดีครับ คลิปนี้กลับมาอยู่กับอันอีกแล้วนะฮะอัน เก้าพัน โลนะครับคลิปนี้เนี่ยเต็มคาราเบลเลยฮะคุณลูกค้าพี่ๆครับถ้าเกิดอยากได้แบบ รถที่เพิ่งออกจากป้ายแดงอ่ะพูดแบบนี้ได้เลย นะครับอันมีอีกหนึ่งรุ่นมานำเสนอฮะรีโวนะครับรีโวตอนนี้ได้การตอบรับที่ดีมากจากคุณลูกค้าหลายๆท่านนะเพราะว่าในช่วงประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยอันได้มีการเน้นย้ำเลยว่ามีส่วนลดให้อันมีส่วนลดให้นะครับเดี๋ยวคันนี้มีส่วนลดให้เท่าไหร่มาดูกันในคลิปนี้กันอีกทีหนึ่งนะฮะคันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ สองจุดสี่ Entry รถเดิมจากโรงงานเลยเพิ่งออกมาเลยนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าวิ่งอะไรแต่ไม่ เก้าพัน โลนะครับสีขาวเดิมโรงงานครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายอันนี้ไม่มีแน่นอนรับประกันในเรื่องตัวคุณภาพหลายคนนะครับหลายคนถามว่าอยากได้แบบเนียบๆเลยได้แบบไม่เสียเลยคือซื้อรถแล้วไม่ไม่มองโบอ่ะอันแนะนำให้ซื้อคันนี้อันแนะนำให้ซื้อคันนี้นะแต่เขาเนี่ยมันก็ต้องขึ้นอยู่กับพี่ๆด้วยพี่ๆจะซื้อหรือเปล่านะครับอย่างดูในคลิปอันมาแบบนี้อันบอกเหมือนเดิมนะจองสามร้อยแต่พี่ๆจะจองกันหรือเปล่าตรงนี้คืออันไม่รู้นะครับมันมีการ on air ไปเนี่ยค่อนข้างที่เยอะมากบางคนอาจจะเห็นและจองเลยบางคนอาจจะเห็นและยังไม่ได้จองและพอมาดูอีกวันหนึ่งมีลูกค้าเขาจองไปแล้วมันก็น่าเสียดายนะครับในเมื่อเรามีสิทธิ์ก่อนอันอาจจะบอกว่าคันนี้ต้องขายภายในปีนี้ มันก็อาจจะไม่ใช่เราอาจจะเห็นคันนี้อยู่ในปีหน้าด้วยอันนี้มันก็อาจจะเป็นไปได้เวลามันเป็นตัวกำหนดครับว่าเจ้าของที่แท้จริงเนี่ยจะมาเห็นตอนไหนแค่นั้นเองแต่ถามว่าอันอยากให้พี่ๆได้ไหมอันอยากให้พี่ๆได้ อันอยากให้พี่ๆซื้อรถใหม่ๆอันอยากให้พี่ๆได้รถดีๆ ถามว่าคันเนี้ยตัวปียี่สิบเอ็ดเนี่ยรถอายุปีเดียวไม่ เก้าพัน โลผ่อนเท่าไหร่เดือนละ เก้าพัน ซื้อได้เลยนะฮะมาดูใต้ฝากระโปรงหน้ากันหน่อยแล้วดูดิเครื่องอย่างกิฟเลยนะฮะกรองอากาศเนี่ยโหแบตเตอรี่ไม่มีเหลืองเลยนะครับฉนวนกันความร้อนหลังแผงเครื่องยนต์เนี่ยไม่มีเหลืองเนี่ยนะพวกนี้ดูดินะความลงความร้อนเนี่ยพวกนี้คือคือมันอาจจะมีบ้างแต่คือมันไม่เหลืองอ่ะไม่เดิมเดียวก็คือจะเป็นท่อท่อลงหน้าเพลาว่าท่อแต่งนะฮะ สภาพโดยรวมเนี่ยคือแบบสวยครับรับประกันเลยนะไม่ดีเอามาขายคืนได้ใช้งานไม่ได้เอามาขายคืนได้เลยนะครับตรงนี้เนี่ย warranty ศูนย์ก็เหลือห้าปี หนึ่งแสนโล warranty ร้านก็หกเดือน หนึ่งหมื่น โลเนี่ยดูหัวนงหัวน็อตตรงนี้เนี่ยฮะส่งสายไฟอะไรพวกเนี้ยเดิมๆเลยนะครับน็อตยังเงาอยู่เลยดูดิจะไปถอดอะไรจะไปโดนความร้อนอะไรเยอะไม่มัน เก้าพัน โล นะครับเพจเนี่ยนะระบุไว้เป็นตัว เจ ยู แอล ปี สองพันยี่สิบเอ็ด น็อตเนี่ยสีโอ้โห ซอกด้านในน็อตฝากระโปรงฉนวนกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะครับสวยนะแผงด้านหลังเนี่ยคือไม่เหลืองเลย นะครับเพราะมันโดนความร้อนมาน้อยอย่างบางคันอาจจะมีเหลืองบ้างก็อาจจะมีการโดนความร้อนมาเยอะอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปเพราะว่าสำหรับตัวด้านหน้าเนี่ยมันจะมีความร้อนที่วนเวียนอยู่ในตรงนี้อยู่แล้วนะฮะเครื่องยนต์ยังไงก็ต้องมีความร้อนไม่มีความร้อนเป็นไปไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะจากหลายๆคลิปที่เราได้มีการดูมา บางทีคนอาจจะดูคลิปนี้ประมาณร้อยคนบางทีคนอาจจะดูคลิปนี้ประมาณแสนคนนะครับเราก็ไม่สามารถไปกำหนดตัวเลขได้แต่ถามว่าอันอยากให้คนดูเยอะไหมอันก็อยากให้คนดูเยอะนะแต่สิ่งหนึ่งที่อันอยากให้เยอะกว่าคนดูนั่นคือคนซื้ออันอยากให้มีคนซื้อนะครับเราอะอยากขายอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดรถสภาพแบบนี้นานๆมันจะมีเข้ามาสักทีหนึ่งอันไม่ได้กอไม้นะอันไม่ได้เขี่ยไม้นะไม้แท้นะคันนี้นะฮะสีด้านข้างตรงนี้มีการขัดแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวก่อนส่งมอบมันก็จะมีการขัดให้ใหม่อีกรอบหนึ่งร่องรอยแทบจะไม่มีนะครับร่องรอยแทบจะไม่มีเลยตามตรงนี้และรถปีเดียวใช้งานสบายๆวิ่งกับบริษัทก็ได้วิ่งกับซับก็ได้เพราะว่าอะไรฮะถ้าเกิดอย่างสีขาวเนี่ยมันมันไม่ได้มีการกำหนดหรือว่ามันไม่มีตายตัวอยู่แล้วเราออกไปแล้วเนี่ยนะครับอันน่าจะบอกพี่ๆให้ซื้อรถกับอันน่ะอันไม่มีงานรองรับให้หรอกแต่ถ้าเกิดเรามีรถแล้วเนี่ย เราจะไปต่อไม่ได้ฮะ มีใครคิดบ้างว่ามีรถแล้วเราจะไปต่อไม่ได้ ทุกคนมีความสามารถหมดครับไม่ว่าจะเป็นพี่ผู้ชายหรือว่าเป็นพี่ผู้หญิงทุกคนมีความสามารถหมดคนเราตรงนี้เท่ากันหมดคนซื้ออาจจะเป็นคนรวยคนซื้ออาจจะเป็นคนจนหรือว่าคนรายได้น้อยมันมีทางไปต่อมันได้แต่ที่ต้องทราบก่อนคันนี้ไม่ เก้าพัน โลผ่อนเดือนละ เก้าพัน จองสามร้อย ขับฟรีอีกสูงสุดสามเดือน ซื้อได้เลย แม็กคู่หน้าเนี่ยใส่เป็น ซี ยี่สิบแปด ก้านยกนะครับงานของ เจ พี นะฮะเป็นงาน เจ พี แล้วก็ยางเนี่ยปียี่สิบสองนะฮะซีรีส์ยางก็สอง หก ห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปดนะครับ ด้านหน้านี่ประมาณสามนิ้วนะกำลังเสียวเลยนะกำลังเสียวเลยถ้าเกิดอย่างแบบนี้นะครับไฟเลี้ยวโลโก้โลโก้อะไรพวกนี้อยู่ในตำแหน่งเดิมทั้งหมดคิ้วกันศาสตร์มีให้มาดูด้านในกันหน่อยนึงก็แล้วกันนะฮะภายในนี่ก็แอร์แบ็กสามใบจอทัชสกรีนขนาดแปดนิ้ว Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ นะครับกุญแจก็รีโมทนะฮะสำรองก็จะเป็นตัวรีโมทนะครับเบาะหนังนะสีดำหกสิบต่อสี่สิบตัวเกียร์ธรรมดาแบบหกสปีดไม่ เก้าพัน โลครับพี่พี่โอ my god ถ้าเกิดดูจบแล้วเนี่ยถามว่าจองได้เลยไหมจองได้เลยแต่ใครจะได้มาเห็นก่อนนะอันนี้ก็ต้องมารอดูกันอีกทีนึงนะฮะ เนี่ยครับ เก้าพันห้าร้อย โล เก้าพันห้าร้อย โลครับพี่พี่ซื้อได้ไหมซื้อได้ นะครับลองคุยกับครอบครัวลองคุยกับเมียลองคุยกับภรรยาดูได้เลย หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ดูได้เลย รถอายุปีเดียวไม่ เก้าพัน โล หลายคนก็อาจจะมีการคิดนะถ้าเกิดเป็นอย่างลูกค้าใหม่ที่เขาอาจจะอาจจะยังไม่มั่นใจนะว่าเฮ้ยแม่งกอมาแน่เลยแบบเนี้ยรถแม่งกอไม่แน่นอนเลย อันให้ตรวจสอบได้นะ ทุกทุกอย่างอะรายละเอียดโดยแบบตัวภูมิหลังเนี่ยหรือว่าพื้นหลังอย่างเนี้ยอันสามารถตอบคำถามพี่ๆได้หมดนะครับถ้าเกิดอย่างตัวรถเนี่ยอันนี้คืออันแม่นเลยแต่ถ้าเกิดอย่างเครื่องยนต์อะไรพวกนี้อันอาจจะไม่ค่อยแม่นแต่มีร้านที่อันไว้ใจ และเขาสามารถเช็คให้ได้ นี่แหละครับคืออย่างหนึ่งที่อันอยากจะ ให้ทุกท่านได้เห็นว่าเราซื่อสัตย์ต่อลูกค้าทุกคนเรามีความจริงใจในการขายเรามีบริการหลังการขายที่ดีอาจจะดีที่สุดในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับล้อหลังนี่ก็จะเป็นตัวสิบครึ่งนะฮะยางสองห้าห้า ห้าสิบนะครับ อาร์ สิบแปด ปียี่สิบสอง เลขคันซีก็อยู่นี้แต่รถมันทรงห้านเตี้ยนะครับข้างหลังใส่กล่องโหลดนะ อันเอานิ้วสอดเนี่ยประมาณสามนิ้วหน้าหน้าสามหลังสามกำลังเสียวเลยนะ หน้าแบบนี้หลังแบบนี้กำลังเสียวเลยกำลังเข้าใหม่ปลามันเลยอันจะบอกให้นะแบบเนี้ย เจ พี เหมือนกันป้ายห้อยนะฮะเรามาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่าฝาท้ายนี่เดิมเลยฮะ โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับ <laughs> ฝาขาวจั๊วเลย นะฮะมันไม่ได้ทำสีหรือว่าอะไรมานะครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนรีโว่อะขาวแบบเนี้ยมันคือขาวป้ายแดงเนี่ยก็อย่างที่เราดูเลขไมล์ไปคือมันน้อย นะครับมันมันเป็นขาวที่เป็นแบบขาวโอโม่เลยบางคันอาจจะมีมา อาจจะสีไม่เท่ากันอะไรอย่างพวกนี้ในแต่ละโชว์รูมก็จะไม่เหมือนกันนะฮะพี่วีลองไปสังเกตดูนะแต่ถ้าเกิดอย่างแบบนี้เราพูดได้เต็มปากเลยว่าอย่างนี้คือรถมันใช้มาน้อยและดูขาวดิฮะ ขาวจั่วเลยนะครับด้านหลังตู้ก็มีเป็นฟิล์มกันรอยเส้นกันสะท้อนแสงไฟหรี่ไฟเลี้ยวด้านบนติดหมดทุกดวงนะฮะ ความสูงตู้นี้เลือกได้นะครับพี่มี่เอาเป็นสองเมตรเอาเป็นเมตรแปดสิบเมตรห้าสิบนะฮะสองเมตรสามสิบ สองเมตรห้าสิบพี่บี้เลือกได้เลยนี่ก็แล้วแต่นะครับหรือไม่งั้นเนี่ยเปลี่ยนเป็นใส่คอกแทนก็ได้นะถ้าเกิดพี่บี้อยากเปลี่ยนใส่คอกก็สามารถใส่คอกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะคราวนี้เนี่ยตัวรถรีโว่เพลาเดิมปียี่สิบเอ็ดไมล์ เก้าพัน โลคันนี้มีคันเดียวมีคันเดียวครับพี่ๆต้องแย่งกันแล้วนะใครมาก่อนมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนนะครับอันเอาของที่ดีที่สุดในรอบหลายๆปี มานำเสนอให้กับพี่ๆได้ดูมานำเสนอให้กับพี่ๆได้เป็นเจ้าของแบบนี้ ถ้าเกิดพี่ๆมัวยังลังเลอยู่พี่ๆไม่ได้รถนะฮะความกลัวจะทำให้เราไม่ได้รถแต่ถ้าเกิดความกล้ามันจะทำให้เราได้รถนี่คือข้อเปรียบกันแบบง่ายๆเลยคันนี้นะครับรถปียี่สิบเอ็ดอันขายราคานะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เก้าพัน โลครับรถปียี่สิบเอ็ด ห้าแสนสี่หมื่ นเก้าพัน บาท จองสามร้อยฟรีจัดโอน หนึ่งหมื่น บาท ขับฟรีสูงสุดอีกสามเดือนไปผ่อนนู่นนะฮะเมษายนปีหน้านะครับภาษีและพรบอันต่อให้เป็นปีหน้าเรียบร้อยประกันภัยชั้นหนึ่งไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยไม่ได้บาทเดียวเอาไปบวกเพิ่มในยอดจัดได้เลยเพิ่มมาเดือนละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทแค่นั้นเองจบเลยนะฮะแล้วก็จดทะเบียนลงเล่มถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนทรงแบบนี้มันสวยแล้วแต่ถ้าเกิดพี่ๆไม่ชอบล้อแม็กก็เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนเอานะครับ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน จองสามร้อยนะเขาเนี่ยอันรู้สึกว่าอันอยากขายมากเลย อันลดราคาอีกหน่อยก็แล้วกันจากห้าสี่เก้าอันลดให้เหลือห้าหนึ่งเก้า ย้ำนะฮะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทลดให้เหลือ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับพี่ๆแล้ว เก้าพัน โลตัดสินใจได้เลยครับถ้าเกิดจัดไฟแนนซ์ภายในเดือนธันวาคมนี้มีรถใช้งานก่อนปีใหม่แน่นอนรีบหน่อยนะฮะรถน่าจะอยู่ไม่นานสำหรับตัวรีโวคันนี้ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ walk in เข้ามาหน้าร้านหรือว่าลูกค้าที่เขาดูออนไลน์มามันค่อนข้างที่จะ เป็นตัวแรงดึงดูด หรือว่าเป็นแม่เหล็กอีกคันหนึ่งเลยก็ว่าได้ ผมฝากไว้ด้วยก็แล้วกันนะฮะ ไม่มีอะไรเยอะเอาใหม่ที่สุด ที่จะหาได้มานำเสนอให้ ลดราคาให้จากห้าสี่เก้าเหลือห้าหนึ่งเก้าซื้อได้แล้วครับ จองได้แล้วฮะจองสามร้อย ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับตัวรีโวไมล์เก้าพันโลคันนี้ add ไลน์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้หรือว่าจะเป็นตัวเบอร์โทรศัพท์สายตรงก็ได้นะครับรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยและเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่หรือเราอาจจะได้เจอกันหน้าร้านในเร็วๆนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ